อี๊ด โปงลางพูดแล้วหลังดราม่าภาพสาวนั่งตักแม่ปอง เรียกได้ว่าหลังสึกออกมาแล้วก็มีดราม่าถาโถมเข้ามาแบบไม่หยุดหย่อนเลยจริงๆสำหรับแม่ปองหรือสมปองนครไทยสงฆ์อดีตพระมหาสมปองที่ล่าสุดก็เกิดดราม่าประเด็นใหม่ขึ้นมาอีกครั้งหลังจากที่แม่ปองได้มีโอกาสไปออกรายการ YouTube ช่องของอี๊ด โปงลางเป็นรายการนั่งพูดคุยทานอาหารกันตามสไตล์พื้นบ้านเป็นกันเองซึ่งในรายการก็เต็มไปด้วยความสนุกสนานทำให้เราได้เห็นด้านฮาๆมากมายของแม่ปองรวมถึงสาระและเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับเจ้าตัวในมุมที่เราไม่เคยรู้มาก่อนไม่เพียงเท่านั้นยังมีผู้คนเข้าไปคอมเมนต์ชื่นชมและดีใจที่ได้เห็นแม่ปองมาออกรายการนี้กันอย่างมากมายจนในตอนนี้ยอดวิวปาไปกว่า 800,000 ครั้งแล้วภายในเวลาแค่1วันเท่านั้นโดยประเด็นที่ทำให้กลายเป็นดราม่ากันนั้นไม่ใช่เนื้อหาในรายการแต่กลับเป็นภาพส่วนหนึ่งในรายการที่อีทนำมาลงผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวของตนเองภาพนั้นเผยให้เห็นช็อตที่แม่ปองกำลังนั่งกินส้มตำซึ่งมีหญิงสาวสวยนั่งตักและรายล้อมอยู่รอบๆทั้งนี้หลังจากที่มีการโพสต์ออกไปก็มีหลายคนเข้ามาคอมเมนต์ปกป้องแม่ปองไม่น้อยเช่นกันเพราะส่วนใหญ่มองว่าเขาไม่ได้เป็นพระแล้วและไม่ได้ทำอะไรผิดเลยซึ่งอย่างไรก็ตามทางด้านของอี๊ด โปงลางเมื่อได้เห็นประเด็นดราม่าก็ได้ทำการโพสต์ชี้แจงพร้อมแคปชั่นอธิบายว่าภาพก่อนหน้านี้เป็นช็อตสั้นๆที่ทีมงานแกล้งแม่ปองเฉยๆและมีเจตนาที่จะเสนอให้เห็นถึงความสามารถรวมถึงผู้หญิงในอุดมคติของแม่ปองด้วยขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทขอบคุณค่ะ